จะใส่ใจ คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล
น้อมเกล้าถวายพร อรอรองค์ทรงศรี คู่บุญบารมี ทะเหนือเกล้าของชาวไทย 12 สิงหาคม วานอุดมสมสมัย เฉลิมชน ชนพร้อมใจ อภิวันอัญชุลี ขอทรงเกษมสุข มาลายทุกมงคลศรี โพยภัยอย่าได้มี พระเกียรติเกริกกวินไกล มายุมั่นพระขวัญยืน หทัยชื่นแช่มแจ่มใส ราชภัฏถวายชัย จตุรพิธพรเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า อาจารย์ เจ้าหน้าที่นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด
จะใส่ใจ คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล